บอกบอกว่าเป็นนี่แล้ว
ห้ามเคลียร์เด้
ตามบายปรุงเนาะ
ว่าไม่มีเรียนเนี่ยจะเกิดนี่ต้นนี้เรียนหยังเอาไปอย่างบ่นี่เอ้ย
เวลาเวลาซอยเนี่ยเนี่ยซอยซอยของเส้นเนาะ
แม่นครับ
แต่ตัวไปแล้วมันมันมันยำมัน
การซอยของเส้นเนี่ยมันสีควายนิ่มกว่าการกินดี
อ่า
เนาะนี่นี่นี่เด้อข้าวคั่วพริกน้ำปลา
ขาดง่าย
ก็นึกว่าการซอยเนี่ยเบิ่งคือกันแล้วก็ซอยก็เป็นมากินกันแล้วไปเลยยำก็ไม่ใช่ขาดกันไหม
อ้าว
ซอยก็เป็นซอยบ่ขาด
มัน มันก็มีไล่แล้วเนาะ
อืมได้มันมีอยู่
อันเห็นบ่ไล่มันน่ะมันไล่สินะ
ได้ไปเท่านี้ป่ะเฮาซอยตัด
อ่าเฮาก็ซอยตัด
อืมบัดที่ว่าเนี่ยเขาบ่แซ่บบ่แม่นเด้
อืม
อืม
หายาง
ผู้เฮ็ดบ่เป็นเนาะผู้เฮ็ดบ่เป็นมันกินมันก็เหนียว
เหนียวนะยำซอยก็บ่ขาดอืม
ยำบ่ขาดยำก็บ่ขาด
อืม
ว้ายเนื้อเหนียวแถวว่าซั่น
ตัวนี้สิก้อย
จริง ๆ มันบ่เป็นเนื้อเหนียวดอก คือซอยบ่เป็นมันก็บ่เป็น มันบ่แม่นซอยตัวทีบตัวแดนได้ นี่มันต้องมืออาชีพแนวนี้นี่มืออาชีพแนวนี้นี่ปาดออกเบื้องไล่สินก่อน มันไปทางไหน
คนจับได้
เส้นเส้นมันไปทางไหน
ผมมันจับบ่ได้จะซอยเลยดิโว้ย
มันมันเป็นจับได้ซอยเลย จับได้ซอยเลย อันนั้นก็จะว่าสมัครเล่นกับบ่แม่นเนาะคือต้องมาว่าบ่หัว
เออผมนี่บ่เป็นเลยจะมีกัน
บอกไว้แต่เมื่อวานบอกคนอยู่
กันหน้า บอกอย่ารอแต่ว่านี่ที่วันเพิ่นว่าเงินมาพี่แล้วนี่แต่ว่าบัดเพิ่นไปไหว้เขายังเที่ยวเด้อนี่โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามานำบ่มีเงินไม่ใช่เรากินหยังกินปิ้งซัวบ่ย่างให้เราบ่ไม่ใช่สายไหมหรือพ่อผมพ่อผมไม่ใช่สายกินลาบบ่
ใช่ด่ะ
ไม่ใช่ไหม
ปล่อยสาย
ไม่ใช่สายไม่ใช่สายเขากินยังไงลาบบ่ลาบสุกบ่
ตามลุง
มุน มุนนี่ปุ้ยบ่แล้วกินบ่ถามแล้วเบิ่งลาบปุ่นมุนฝัก
ลูกว่าง
ให้ได้เอ้ยนี่นี่ซอยไปสิแล้วให้วาดฟังกันแล้วก่อยจะน้อยหนึ่ง
อันใดก็
อืม
ไม่ใช่สายเรากินลาบบ่ลาบหัว
โมโหแล้ว
ดาบสุกนี่
บ่โหมันแล้วนั้นเราก็จะกินแต่ของปลาปลาเนี่ยผู้เฒ่าผู้เฒ่าแล้วกินเนี่ยหรอกบ่เอาปลาแล้วกินนะผู้เฒ่าเป็นเปลี่ยนผู้ใหม่บ่
บ่เป็นแล้ว
เปลี่ยนผู้ใหม่เนาะ
เป็นบ้าบ่เป็นเขาสิให้เป็นบ่เท่าปานนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นบ่ได้อีหยังก็เป็นบ่ได้
เป็นพอออกบ่แห้งเหรอ
เขาเราบ่ด้วย
บ่บ่เฒ่ากันเห็นผู้สาวแต่ว่ากัน
ว้าวเดี๋ยวตักขึ้นเขาครับ
ได้ว่าน้ำแมงวันนี่หามเพอนี่
อืม
ไปตัดยำกรุบกรับกรุบกรับเนาะไอ้โตกันแท้หน้าเนาะ
เออนี่เราเขาได้ได้
อืม คอยบ่คอยบ่รู้จัก
ปล่อยว่า
เดินอยู่เรื่องบ่
หมาหนามัน
นี่บ่
อืมอืมแค่หน้าหนาหนา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีบ่หลายเด้
คอย คอยกินเป็นนี่คอยกินเป็นน้ำพญาสักอันน้ำอะไรแล้วรู้สั่งน้ำพญาปองนี่
อืมอืม
อีติ๋มนี่น้อยเนี่ยกินบ่เนาะเจ้าบ่อยู่เนาะ
ของของมานำกันได้แมงวันนี่
เออ
อืม
เออ
มันบ่มีหยังมันได้กินมันก็มาพี่น้องเอ้ยมันอยู่ไสมันก็มา
อืม
เออ
อยู่ในห้องแอร์ก็มีแต่อยู่ทั้งเครื่องบินยังมีนี่
อืมนี่สิ
นายมันเด้อนี่นะ
มีเรียนมาจังทีมันก็มีเรียนมาว่า
มันก็ไปเนาะล่ะมันย่างไป
มันนั่งเครื่องวันที่เสียเงินพอบาทเด้อ
คือกันเพราะว่ามีอะไรบินมันก็ไปน้ำเขาน่ะมันบินไปน้ำกลเขาเพื่อมันเขาทงเสียไป
อืม
อ๋อ
โอ้ย
แมงวันนี่ขึ้นเครื่องบินบ่ได้เสียเงินพอบาทเด้อนี่
เหมือนอันนี้หน่อยมาพูดจะพันละสองพันบ่
ตีหน้าตัวนี้
เอาบ่ทันไฟเลยบ่
ไปก็มี
ดัง อยู่
เอามาอีหลีเหรอเอามาหมดเป็นพันน่ะนะ
พันสี่พุ่น
มันดี
บอกว่านี่บอกว่าพันสองเนี่ยว่าเหลือไปว่าจะ
บอแบนกาว่าสามโลนี่
อืม
เขาเอาขึ้นสร้างก้อนแต่ละก้อนมันก็เป็นก้อนเนาะ
อืม
ก้อนนี่สองลูกว่า
เอาออกไปเลย
อืมก้อนแม่นอี
พอพ่อก็มาจำเมื่อหน่อยจิตตุ่ม
โอ้ย
ซื้อมาบ่กินมาได้เนี่ย
กินกับลูกนี่บ่แม่นว่าหมดเดือนหนึงนี่ที่ผ่านมานี่
เดี๋ยวจะมือบ่
อยากซุมื้อ
โหดให้ก็ยังบันฮะ
เอ้ยต่อย
มื้อนี้ก็ เห็นหลักโตขึ้นลูก
เอาละ
เออนั่นนะเออกินน้ำมัน
อ่า
ลุงใดเดี๋ยวนี้
กินน้ำกันนี่ละ
ลุงเหรียญหลายกลัวาเด้
ลูกกวางนี่ล่ะก็เฮ็ดให้ลูก
บ่ลุงลุงเหรียญหลายกลัวาเด้
มีแต่ลูกตัว3 4ลูกนี่
เอา
อืม
บ่เคยที่สิเลี้ยหน่อยปานนี้นั่นนี่ข้าวเหนียวอ่อนๆคือ
เอาเกี่ยว
อืม
เกี่ยวมาพ่อผม
บ่ครับ เสียบบ่พ่อใหญ่สังคันพ่อใหญ่สังเสียบบ่เสียบนี่
โอ้ยพอมันหมดโลนึงเลยบ่นั่งกินอยู่นี่
บ่เราดิไหม
ฮะ
เอามา
ว่าหาได้กินเราก็แซ่บ
เอาแต่เนื้อ
เออ
โอ้ยบ่พอให้ดอก
ก็บ่ บ่ให้บ่ได้มัน
อยากแต่กะล่ำเลยท้องมีตัวตัว
มันกำลังเดือดคักแล้วมัน
กินเนี่ยกินได้กินได้อย่างเดียวแต่ว่าบ่เอาเรา
ก็แต่ต้องมีขึ้น
เอ้ยจูไปเลย
เออกินให้อย่างเดียวบ่ได้เราเรา
กินไปแต่แสบอยู่เพราะซอยก็ซอยดีจังวะ
เออ
อืมอ่าฮะ
เฮ็ดดีสำนะบ่แม่นว่า
โอ้ ย
อืมให้ละเอียด
เอาตับบ่
ครับเขาเนี่ยให้เพิ่นแหน่บ่ข้าวเพิ่นนี่เอาไปเฮ็ดเตียงให้มัน
ตับแบบไหนเอาแบบที่ไงบ่
เพราะอย่างมันตายเพราะปาก
พวกเขาว่ามัน
เดียวกันนี่แหละคนก็
พวกเขาใส่ตู้เย็นไว้คือกันเลย
เพื่อเว้าดี
คนก็ตายเพราะป่าเงิน
อืมคนก็ตาย
จะไปกินอย่างมันสมวัน
เขาก็เขาเลย
หวาน
มา
ปากเป็นถือตี
ตอนกินเดือนสมบ่
กบ
เขา
ไม่
ก็ตายเพราะป่า
ละซ่องเลยบ่เขียน
บ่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 สมดอก
เขียน
มันอยู่น้ำป่า
บ่เห็นว่าจะไปอันนั้นสารยาปีนั้นก็สิขาตายอยู่นั่นก็ย้อนเจ้าปากดีนั่น
เขียนเขาละซ่องเลยบ่นี่ครับผม จักแต่ว่าไผดอกเอาให้สองถุงแค่เตียวคือ เอาใส่ตู้เย็นไว้หมดทันได้
เจ้าคือหู
ว้ายปูจะได้ก่อยตัวจะไปเบิ่งตาเจ้าผู้ใหญ่หลอกมายืมเงินน้ำข่อยตาเจ้าไปกินบนมีเงินจ่ายอ้าว
กินอยู่
นี่ผมพวกพวกช่วงผู้ใหญ่
นี่ถามน้องว่านี่
ผมแม่ช่วงผู้ใหญ่รอไป
บางคนบางเขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงผู้ใหญ่รอไปผมไปน้ำไปกับบังแหล่ตัวนั้น
ไปใส่ ก็ก็บักเลนล่ะ
พอไปก็บังแหล่มือนั้นผู้ใหญ่รอไปคนละมือเดินไปป่า
ไปหยังก่อน
ผมไปขึ้นไปจ่ายก่อนเนี่ยไปเที่ยวอยู่สายไปที่นั่น
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่สารยา
พัน
โอ้มันขึ้นแน่นอน
อ่าบ้านนี้บางแหล่บางแหล่ไปก็บางแหล่มันขึ้นผมพี่
แจ้งซาบ่สิพุ่นเลยบ่ นั่นละคนแน่นอน
คอยบ่ได้ไป
ไม่
แหล่นี่ผู้
ก่อนอื่น
ผู้ใหญ่รอไปอ่ะ
ผู้จัดการน่ะนี่ตัว
เมียน
คนละมือคนละมือกันไม่ป่า
ให้หมดเลยบ่ต้องเอาไว้เด้
ป่าเฮานี่
มือนั้นผมบ่ได้ไป
นี่เยอะ
ป่าเฮานี่ต้อง
มา
ฮะ
อืม
เฮาต้องอดไว้
เงินจ่ายว่าครบแล้วมันไม่เงินจ่ายเขาจะเดียวเป็นเบิ่งคนเอาใจที่เขาร้องเพลง
บ่
พ่อเย่พ่อเย่มันนั่นมนต์แล้วบอกข่อยมาเอาเงินพันหนึ่งแล้วว่าแต่ข่อยมา
เต้นนี่ดิ โอ้ย คอยไปคนละมือตัวตู้นั่นคอยไปกับบัก
ผมเอาที่ละ
ผู้นี้ผู้จัดการ
คอยไปกับไอ้หน่วย
กัน
ก็ถือ
ตัวสู
นั่นล่ะเจ้าไปกวนกับตะลุเขาก็จะตีนี่
กล้องอยู่ เอาไหมมึงเอาบ่นี่
ย่างก็สิบอกตามีนว่าเอา
จัก
เห็นเขาทายออกรายการ
จักยัง
บักอันนี้ไหม
เฮ้ย
อีดเห็นไหมที่แตกแดกตำ
แต่ลูกก็มา
คือกล้ากินคือแซ่บ
กับไปแซวก็แต่ตัวก็ละสิ
เอามื่อเจ้าเห็นกินแซ่บกว่ามันตัว
บ่ได้ว่าแซวได้ว่าอยู่ผมเว้ยผมก็อยู่จังหวัด
ย่า
เอออยู่จังหวัดผมก็อยู่ซีเกที่กันตัวนะครับบอกหยอกมันนะบอกหยอกก็บอกตลก
กินแล้วบ่ลังเสียปากมัน
เออ
มันก็บ่ดีเด้อย่าไปปากจัง
ตอนนั้นอยู่ภาคใต้เรียนนั่นพ่อใหญ่เพียงกับพ่อใหญ่หมอนเจ้าคือสิฮู้พ่อใหญ่หมอนเนาะ
หมอนหมูอยู่
เออเพิ่นเงินเดือน
หัวมันจะเค็ม
เพิ่นก็ไปห่วงอาหารนั่นซะล่ะ
มีหอดท้ายคลิปผม
หัวแบนมาแล้วกับพ่อใหญ่เพียง
ที่เขาตี
มาเนี่ย
ถ้าสิไปลงก็ดัง
เพิ่นไป
ว่าจะเอาเบาเท่ามาใส่ก็เบาสัง
ตักใจเลยนะตอมดูดิ
นี่กระบางว่าไงสายไม่ว่าหน่อยนี่ว่าไงมันซอยนี่สิซอยแนวใด
เจ้าว่าเจ้าเรา
ลุงเห็นอยู่ใช่แล้ว
กินเหล้าน้ำเพียวๆน้ำ
ลุงเห็นเขาตีแล้วเขาไหวน้ำบ่
ตายผู้ชายซ้
โอ้ไม่อันไม่ตอมคอห่อด้วย
ำเนี่ยเด้อจีบมัน
ลุงบ่
เอาล่ะพี่เอาใส่จานนะครับซ่อนตักจิ้ม
เขาได้บ่
บ่มุ่นได้แล้วบ่เนาะแกเจ้า
ง่วหน่อย
เจ้าเจ้าตัวนี้
เขาเอิ้นว่าง่วหน่อยแจกต้มนั่นล่ะ
เจ้าต้มเอาหลาย
มักเปียอีกหน่อยหนึงข้าวเดียว
เอาผ่ามาห้องแล้วก็
อ้วนละพาด
นี่ล่ะเฮาต้องมากินเลยขัดพี่น้องเฮาจอมด้วยแหละเพิ่งบ่ยากหรอตุ่มโฮมเขาว่านะตุ่มโฮม
นี่ฮะ
แต่พอเงี้ยเฮากับปกพี่เฮาเดี๋ยวเตรียมไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยว
บ่มีเลยบ่เลยบ่มี
บักพริกเนี่ย
นั่นบอกพี่หัน
นี่เดี๋ยวบักพริก
พี่เป็นหน่วยเลย
เอาเนี่ยเราแม่งสิลง
มีสีสันเด้
เขาว่าหมอลำมื้อนี่ผมพูดบ่ไฟบ่เนาะ
ไว้เราบอกขึ้นอีกกี่ก่อนงัว
เอาก่อนเอาก่อน
ไป
อันเราเนาะไม่ผู้อื่นแพงเลยนะ
กินแล้ว
เฮ้ยเจ้านายมา
เอา
พี่พี่ก็ดูแลแขกน้ำเนี่ย
เอาแก้วมาแดงเอาแก้วมา
พี่พี่เจ้านายมาครับพี่
มาแพงให้กูกินแล้วแต่กูชอบแพงเนี่ย
เอาเอาแพงเรา
ไหนล่ะแก้วบ้าแก้วมั่ม
กูจะเท่าแล้วนี่เนี่ย
นี่แหละ
ปุ่นได้แต่ไปที่เขา
แล้วเขาวเหนียวจะข้ามมือ
ขอปั้นเลย
ข้าวเหนียว
ขอปั้นเขาไปสั่งเลยนะสองครับ
ไปล่ะ
พอไงสั่งว่าเขาฮอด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 
ก้อยเพิ่นมักเพียอยู่
นี่มักเปียแซ่นอยู่นี่
กินคำเห็น
บ่ไม่มีบ่
เมียสักโอ้ยเราต้องมาตั้งถามว่าขมขมกว่าซื้อแต่ของแถมมาของเทียมของบ่มาเลยเสียกันที่ซื้อ
หรือเปล่าเอาบ่
แซ่บจ้ะ
นี่แต่ทำมามันเป็นงัวแท้ว่าละปาดเอาเกี่ยวพวกบีเอาพวกบีไปเอาพวกบีบ่เอาเหมือนเราโอ้ยถอดหัวบ่ออกเลย
แซ่บเอามันก่อย
เอานี่ขึ้นไม้หนูนี่
อ้อมก็อ้อมแต่เอาแต่แต่
โอ้ย
เอา
อันเนื้ออันเนื้อถ่วมน้ำเนาะ
แต่ยังว่าไปกับพวกอันนี้ซ่าวังสี่หามือนั่น
กินคือบ่
ไปสั่งอยู่วังอำเภออาสามารถ
นี่แล้วมัน
จำจูนี่
มันกินจนว่าข่อยแซ่บนะมันเลย
เออจำจูนี่
โอ้เนี่ยอย่าว่าบ่งามเลยยำกับควายเลย
นี่เอาตัวนี้ไปจำจำแก้วน่ะ
บักพริกบักพริกอ่อนเนาะโอ้เป็นตาสุดยอดเลยแม่
เอามึงแน่
นั่นน่ะ
คือกินแซ่บกูเจ็บมึงจับกูจับมึงจับแซ่บเลยบอกเสียเนี่ยกูจับ
แต่ว่าเพชรนี่เป็นเพชรละ
ไม้ไว้
อืม
เมื่อคนเรา
ถุงยางหอย
เตียง
ต่อ
อยู่เฮียนอันหนึ่ง
นี่
ต่อมาอยู่หลังเราเลยบ่
เริ่มมาเลยเด้
อยู่ก็ขออยู่ก็กันกระท่อน
เออ เออมันอยู่หันนี่ประมาณละ
ใส่
นั่งตำสองกระปั่น
อะมันมาตอนเด็กเลยเนี่ย
ไผล่ะ
โอแมนให้มันอยู่แล้วก็เอาเอาเอาถุงไม้ไปเลย
บ่เอาไม้ไว้เอาถุงไม้เลย
ไม่ใช่แต๋ว
ใหญ่เขาเอาออก
ไม่จ้ะ
พวกก็ถอนพ่อใหญ่
เอาเยี่ยมหมดเนี่ยตามนั่นเดี๋ยว
ไม่
นี่อยู่หน้าบ้านไม้ไว้ใหญ่
เสียวอยู่
เฮ้ย
เขาเอานะ
อันนี้
โอ้ยเขาบอกดอก
หัวหัวสาโตเฮาเอาให้โตมันแม่นของโตอยู่บ่
บัดหน้ามันใหญ่เจ้าก็เอาออกกิน
โอ้ยไรแมงวันเนี่ยนะหัว
แม่นเนาะ
ฮะ
เขียวน่ะ
แม่น
มันจะบอด
น่ะ
บอก
บ่เป็นหยังบ่หยัง
แม่ไอ้แพ้คือว่าของเธอ
เจ้าพวก
บ่เป็นหยังบ่
อยู่อยู่แต่มัน
เจ้าพวกเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าบ่ต้องไปนิ่งกับมัน เจ้าใช้ไปเลย
ผมไกลมากเหมือนผมเห็นมันบินออกไปเลยเนี่ยเบิด
อาว่าผมก็กินจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาเอง
แม่มันบินบินอยู่
แต่ก่อนอะอยู่ของง่วงผมสองหั่งผมบอกจะทำลายมันผมแล้วปว่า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 
ว่าเอามาไว้บ่ไม่เด้อแดง ยัง
มาเลยแพ้ออกหลายแถวเดี๋ยวมันก็เริ่มมี
ยัง ขึ้นขึ้นไปมาไว้บ่ไม่กันเลยเอามาไว้บ่พี่
หั่งแบบ
เนี่ยตอนใหญ่
จังสี่นะแบบว่า
แหวนก็บ่หนังทำไม้เอา
ผู้ได้กล้าขึ้น
เอาถุงยางไม้เอา
ไม้ที่ละไม้ไว้ที่ละ
พอแล้วก็ใส่ไม้
มัน
ปลูกใส่ไม้อันนี้ก็กันขอขอไป
มันหูอยู่แล้วบ่กล้ามาลักดอก
เขาบ่ว่ามีคนหู เขาป่าปลูกปลูกไว้
คนน้ำมา
ไม้ไว้ที่ละไม้ไว้ที่ละ
คนน้ำมาหัวกับว่า
ต่อ
ๆอยู่ใส่
ว่าแต่เฮียนลุงอยู่ไหนเฮียนแม่แปลงห้างซ้ำอีกตัวนั้นบ่กล้าเอาของเรา เราไปเอาลุงนี่เราปล่อยไปห่างเลยทั้งอย่างนี้อีนี่ที่ไหนเฮียนแม่แปลง
ตอนมัน
ไปไปเอาที่ต่อเฮียนมัน
ข้างห้องน้ำ
เราจะไปซื้อน้ำมันอยู่
นี่เขาไปเขาไปซื้ออยู่บ้านอันนี้นี่พวกตาคำท่องไปซื้อนี่
มึงเห็นอยู่ไสมึงสี่เป่าเลย
เขาปลูกยางกันที่
อ่า
มึงเห็นอยู่ไสมึงสี่เป่าเลย
ตะเขาเขาตั้งนี้เขา
สิกินบอลจ้ะ
เขาให้เอามานี่ม้วนซ้ำจังที่
เขาซื้อเอาเขาไปเลี้ยงเลย
บ้านนี่มาหอย
หัวหน้าหัวหน้าเอาไปมากินเข้าไปอันขวดหนึงสองขวดให้เอาไปลูกน้องบ้าน
เอาเทียบมาก่อน เดี๋ยว ให้มีเรียนไปไปเอา
โอ้ยเพ่ละของมัน
พอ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 
นี่มันก็แหน่มันจางเข้มตัว
พอแล้วพ่อใหญ่ดำเรากินผู้เดียว
พอ
พอ
เรากินผู้เดียวเว้ย
ไหนอะ
บ่มาก็จัง
เงียเรียน
วงไม่ว่ามันยาก
เอากินเลย ไปนะ